แน่นอน นี่คือรีวิวความยาว ห้าร้อย คำเกี่ยวกับ Mirage สองพัน D รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ออกแบบมาให้น่าสนใจสำหรับช่อง YouTube ของคุณ AUTO PULSE เป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด รีวิว Mirage สองพัน D สองพันยี่สิบห้า อสูรร้ายแห่งเวหากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ AUTO PULSE สวัสดีครับชาว AUTO PULSE ทุกคนวันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับ Mirage สองพัน D สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด สอง ที่นั่งที่ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามท่ามกลางเทคโนโลยีแห่งยุคใหม่ บอกเลยว่าถึงแม้ Mirage สองพัน D จะมีต้นกำเนิดตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันกลับมาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ จนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทรงพลังและน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของฝรั่งเศส รูปลักษณ์ที่ดุดันแต่สง่างาม ดีไซน์ของ Mirage สองพัน D สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเฉียบคมแบบคลาสสิกแต่เพิ่มความล้ำสมัยด้วยการปรับปรุงวัสดุผิวภายนอกให้มีคุณสมบัติลดการตรวจจับจากเรดาร์ พร้อมลายพรางดิจิทัลที่ให้ลุคดุดัน เสริมด้วยไฟเลดลำแสงเฉียบที่เพิ่มความปลอดภัยในการบินเวลากลางคืน ขุมพลังที่ไม่ธรรมดา ภายใต้ลำตัวเรียวบางนั้นคือเครื่องยนต์ เอส เอ็น อี ซี เอ็ม เอ เอ็ม ห้าสิบสาม พี สอง ที่ถูกปรับจูนใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ให้มีแรงขับสูงสุดถึง เก้าสิบแปด กิโลนิวตันทำให้ Mirage สองพัน D สามารถทะยานด้วยความเร็วสูงสุด Mach สองจุดสอง ได้อย่างง่ายดายพร้อมระบบ Avionics รุ่นใหม่ล่าสุดที่เชื่อมโยงกับดาวเทียมและ เอ ไอ Tactical Support ทำให้การรบในสนามรบยุคใหม่แม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น ห้องนักบินดิจิทัลเต็มระบบ คอกพิทใหม่ของ Mirage สองพัน D สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายแต่ล้ำสมัยมีจอสัมผัสแบบ เอช ยู ดี และ เอช เอ็ม ดี ที่แสดงข้อมูลทันทีตามการมองของนักบิน อีกทั้งยังรองรับระบบ Helmet Keying System ที่สามารถล็อกเป้าเพียงแค่หันศีรษะ สุดล้ำ อาวุธครบมือพร้อมทุกภารกิจ Mirage สองพัน D สองพันยี่สิบห้า รองรับอาวุธทั้งระยะไกลและใกล้ เช่นขีปนาวุธ เอส ซี เอ แอล พี อี จี เอ เอ เอส เอ็ม Hammer และระเบิดนำวิถีเลเซอร์พร้อมพอร์ตเชื่อมต่อสำหรับโดรน support ที่ทำให้มันสามารถสั่งการฝูงโดรนในสนามรบได้อีกด้วย ประสิทธิภาพเหนือชั้นราคาคุ้มค่า แม้จะเป็นเครื่องบินที่มีต้นกำเนิดจากอดีต แต่ Mirage สองพัน D สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงประสิทธิภาพและการบำรุงรักษาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ในราคาสูงลิบ นี่คือทางเลือกอันยอดเยี่ยมสำหรับกองทัพที่ต้องการประสิทธิภาพสูงและความยืดหยุ่นในการใช้งาน สรุปจาก AUTO PULSE Mirage สองพัน D สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องบินขับไล่ที่ไม่ใช่แค่ตำนานที่ยังมีลมหายใจ แต่เป็นนักล่าที่เกิดใหม่ ด้วยขุมพลัง เอ ไอ ระบบนำทางสุดล้ำและอาวุธอัจฉริยะหากคุณชื่นชอบเครื่องบินรบที่สวยงาม ดุดันและมีประวัติอันยิ่งใหญ่ Mirage สองพัน D คือตัวเลือกที่คุณต้องจับตามอง